ดี ไปแล้วมัน อย่างนี้เนี่ยน่าอายเนี่ยมันจะบอกกัน ปืนมันเบาไม่พอแล้วก็ เนี่ยมาสับไว <laughs> เบาพี่ตาเบาสับรัวมาก ใครมันปาควันตรงนี้ พูดก่อนหน้าเนี่ยผมไปเล่นสไนเล่นบาเลตยิงขำๆมานะแต่คือผมนึกอะไรออกได้อย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาเล่นสไนแบบยิงรัวเลยนะครับเดี๋ยวมาเล่นสไนแบบยิงรัวเลยห้องนี้กูจะตายไปเนี่ยเดี๋ยว เช็คก่อนกูจะตายไปเนี่ยถ้ากูเข้าไปเล่นเนี่ย โอ้โห4 ดาว 5 ดาวก็คือผมนึกออกได้อย่างนึงก็คือเจ้าสไนคา98เนี่ยนะครับ มันเป็นสไนที่สับเร็วนะมันเป็นสไนที่สับเร็วผมคิดว่าใครหลายคนก็น่าจะรู้นะแต่ว่า ผมก็จะใส่คู่กับเบเล่สีฟ้านะเบเล่สับไวนะครับ ก็จะได้เห็นด้วยนะครับว่าเวลาผมเล่นสไนเนี่ยผมสับอะไรยังไงเนาะคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวลองดู นะครับว่าโดนฝั่งตรงข้ามซ้อมแน่เลย <laughs> โดนฝั่งตรงข้ามซ้อมแน่เลย โดนแน่เลย เดี๋ยว ใส่กระสุนเร็วนะครับเบเล่สีฟ้าของผมนี่ช่วยสับไวขึ้นแล้วก็ ใส่กระสุนเร็วขึ้นด้วยนะครับแม่ของดีจริงๆ โอ้โหพี่บาเลตค่ะโอ้โหเดี๋ยวนี่ก็บาเลต โอ้โหบาเลตม่วงโอ้ไอดีผมไม่ค่อยได้เล่นเลยแต่ก่อนนั้นเนี่ยผมนอกรอบแต่ผมก็ไปเล่นบาเลตม่วงนั่นแหละแต่ไม่ค่อยเอาได้เข้าคลิปเลยเนาะโอ้ยโห พูดดาบและเซเบอร์ของเจ้าโอ้โห อย่างงั้น เลือกที่จะเราชันคนนี้อย่างงั้น มาแล้ว ปลอดภัยนะข้างหลังอ่ะ ยังไม่มี <laughs> จะมาเหลาคืนอ่ะ มาเหลาคืนได้ไง มาเหลาคืนได้ยังไงเราเนี่ยก็ ไม่ได้ ไม่เห็นหรอก จงไม่เห็นจงไม่เห็นโอ้โหเพื่อน มา เห็นไหมมันคือมันสับไวเนาะ เนี่ยสับไวมากก็มาทำให้ผมยิงไม่ค่อยโดนแต่คาเข้าแปดมันเป็นสไนที่ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าคุณมันไม่ใช่เราคุณตัวละครผีผมว่าคุณมันไม่ใช่เราอ่ะผมว่าคุณมันไม่ธรรมดาแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นดาบ lightsaber เฮ้ยมันก็ธรรมดาแล้วห้องสไนมันก็ต้องมีบ้างนะ มัน <laughs> ก็ต้องมีบ้างเรื่องนี้ผมเข้าใจ <laughs> เฮ้ยเอา เฮ้ยโอ้โหนี่ไงมันก็ต้องมีบ้างเรื่องนี้ผมก็ใจอ่ะ เป็นไงเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมสับไวเนาะพาเข้า8คือแบบ ไวอ่ะเดี๋ยวลองเอา Barrett มาเล่นดูนะ เดี๋ยวลองเอา Barrett มาเล่นดู คือบาร์มันก็ยิงไวแหละแต่คา98มันก็ยิงไวเหมือนกัน เอ้ย นี่ เอาสรุปก็เอาง่ายๆสไนไหนก็ยิงไวแหละแต่คา98มันก็ยิงไวเหมือนกัน เฮ้ยอีกปืนหนึ่งอีกปืนหนึ่ง เดี๋ยวก่อนสองคนนั้นน่ะโอ้โห เนี่ยลองบาร์นะลองบาร์นะ เฮ้ยไปไหนอ่ะมานี่ก่อนเร็ว เจ็ดเอาว่ะเอาว่ะ เราเตะพลิ้วครับท่านผู้ชมครับเย็ดเลยเดี๋ยวกูร้องเย็ดเลยอะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่โดนเหรอหรือยังไงเมื่อกี้ ไป อุ้ย แคบ มันก็ต้องมีบ้างแหม ใช่ปะล่ะใช่ป่ะโอ้โหไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ตัวกระพริบอะตัวกระพริบอะเพื่อนผมช่วยไม่ได้หรอกแกอ่ะ อ๋อ บุกยันบ้านนะผมบุกยันบ้าน ดูดิ <laughs> หาย หาย หายเฮ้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 ยหลบพิวอ่ะ <laughs> โอ้5 ดาว5 ดาวเหลา เดี๋ยวเจอโอ้ยโอเคนะครับผมก็ อ่ะตาแรกก็ประมาณนี้ เสียดายเสียดายเฮ้ยถ้าจะเล่นห้องนี้นะต้องเปลี่ยนด่านนะ เอา MT ไหม MT M Station ได้ไหมครับเฮ้ยไม่ต้องเย็ดเป็ด เย็ดเป็ด lady เนี่ย เฮ้ยยังไม่ทันพิมพ์เลยพิมพ์แล้วแหละแต่ยังไม่ทันกด enter เลยโอ้ไม่ต้องเปลี่ยนห้องกันเลยทีเดียวเฮ้ยเดี๋ยว ขอโทษนะหัวห้อง ควรตีเหรอครับด่านนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ย มันก็เป็นด่านเดียวกับ Free for All นั่นแหละแต่ว่ามันมีถังด้วย มันถังมันอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยเดินโง่นี่กูจบเลยนะ โอ้ไปแล้วว่ะอุ้ยบาเลตไปแล้วว่ะอุ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย หลบหลบหลบผิว หลบผิวแล้วโอ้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  โอ้ยตกใจเพื่อนเอาเรียบร้อย สวยเอาว่ะ โดนนะแต่ไม่ตาย เดี๋ยวกระสุนหมด ยิงเพลินไปไหนไม่ ยิงเพลินไปไหนกระสุนหมดกันเลย เห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ อยู่ตรงนี้แหละคนดู ไม่ต้องไปไหนไกลหรอก เอ้ยตกใจ ตกใจตัวละคร ทีมเราเนี่ยแหละ ด่านนี้มันกว้างเกินไปเว้ยมันกว้างเกิน นะมัน โอ้โหโอ้โห ไม่ตายครับยิงอัดก็เต็มๆเลยเมื่อกี้ไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับ โดนคนหลังเหรอนึกว่าโดนคนหน้า ขอบคุณครับขอบคุณที่ยังอยู่ที่เดิม ไม่งั้นเราคงไม่ได้คิวคุณแล้วข้างหน้า เห็นไหมค่า98คือแม่งแบบโอ้สับแบบ ไปหนึ่งนัดหนึ่งนัดยูโนะติดอะไรติดอะไร โอ้โหเฮ้ยเอาวะค่า98มาวะ เอา เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ข้างหน้ามีศัตรูหรือเปล่า ขอโทษนะครับขอคืนนะครับ <laughs> เดี๋ยวข้างหน้ามีเหรอเพื่อน เฮ้ยเขาเข้าไปบ้านเราเลย เราต้องยึดตรงนี้นี่คือบ้านของเรา <laughs> นี่คือบ้านของเรานะครับเราต้องอยู่ตรงนี้เว้ย ได้พี่ตาเอาได้อะไรคุณนะฟันผมสองรอบสองรอบแล้วมั้งด่านเนี้ยหรือรอบเดียววะสองรอบดิใช่ปะวะ <laughs> มาดงมาได้ เจ้าคนบ้า หล่อยเพื่อนของเธอเลยละกันน่ะ มันก็เหมือนกับการที่ผมเข้าตูดคุณนั่นแหละนานี้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหบาเลต บาเลต เดี๋ยว ผมอุตส่าห์ให้บาเลตมาจะมายิงไม่โดนอย่างนี้มันก็ไม่ได้ นั่นไง มีคนไม่โดนเหรอมันไกลไป จนแบบว่ากระสุนมันไม่ตรงเป้าเหรอหรือยังไง เฮ้ยเห็นนะเมื่อกี้ตรงนี้ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน ไม่ตาย โดนเหล่าเลยคนโดนเหล่าเลยครับ ยังไงปลอดโอ้ กำลังจะถามเลยว่าปลอดภัยไหม <laughs> แม่ง ได้คำตอบเลยเมื่อกี้ นี่ไม่โดน บางครั้งเนี่ยเรายิงตัวละครที่แบบว่าไม่ใช่พวกเลือดร้อยอะไรเงี้ย ตัวละครอึดๆอ่ะ นะคนดูมันก็จะแบบมันก็จะไม่ตายหรอก ข้างหน้า ระวังข้างหน้า สวยไปเลยโอ้ย โคตรตึงโคตรฮอต <laughs> นี่แน่ <laughs> แหมถือดาบมาทำไม ไม่ถือดาบเลยถือมีดมาทำไมทำไมคุณไม่ยิงปืนใส่ผมล่ะทำไมคุณไม่ยิงผมล่ะผมตายแล้วเมื่อกี้ แหมแสดงว่าเหล่าให้เพื่อนแน่เลยเนี่ย <laughs> ทรงนี้เหล่าให้เพื่อนแน่เลยเนี่ย สวยทำดี สวย มีเซี่ยวอ่ะเอ้ยโอ้โห เอาซะเจ็บเลยนั่นแน่ <laughs> ไอ้รถไฟ ไอ้รถไฟนรก บังอาจ มึงจะให้กูตายได้ทีเดี๋ยวมึงให้กูตายด้วยกระสุนปืนคนเนี่ยมึงจะไม่ตายด้วยรถไฟนะมัน จะบ้าหรือไงวะ ยิงไม่โดนเลยนะยิงไม่โดนเลยนะเขาขำกันเนี่ยกูเขินเนี่ย เขาขำกันเนี่ยกูเขิน ใช่ผมตายด้วยกระสุนปืนคนเนี่ย ตายด้วยดาบก็ได้ตายด้วยมีดก็ได้ มึงจะมาตายอะไรอย่างนี้เนี่ยน่าอายเนี่ยมันจะบอกให้เนี่ย ยิงแก้เขินมันยิงแก้เขินมัน <laughs> ยิงแก้เขินเนี่ยกูเขินเลยนะ เขินเขินมาตรงข้ามเลย เขินเนี่ย เขินเลยกูเขิน ปกติเนี่ย ถ้าเล่นสไนนี่ ผมจะนี่นะ ผมจะแบบว่าถ้าเป็นสไนตัวอื่นผมจะแบบ ไม่ค่อยเดินลุยหรอกก็จะมีบาเลตนี่แหละจะเดินลุยบ้างนะครับแต่คา98นี่คือแบบ ปืนมันเบาไม่พอแล้วก็ เนี่ยมันสับไว <laughs> มันสับไวมันสับไวกว่าชาวบ้านเขา แต่ก็ยิงไม่โดนนะครับ <laughs> เนี่ยมันทำให้ผมมีความรู้สึกเหมือนผมเล่นลูกซองมากที่สุดแล้ว เฮ้ยใครนั่น เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่เนี่ยเฮ้ย เอ๊ะ หลบเถิดชาวไทย เฮ้ย เบาพี่ตาเบาเบาพี่ตาเบา เบาอะไร ผมก็ไม่ได้หนักอะไร มีเบช่วยแล้วน่ะ หุ่นหลังไม่มีนี่หว่าตกใจอะไรเนี่ยเฮช็อต you know โอ้ นี่แน่ ข้างหน้า เฮ้ยหูตัวพิบตกใจเลยกูดุ้งเลย สับรัวมากเห็นไหม <laughs> สับรัวมากเลยเห็นไหม มันรัวจริงมันดูมันรัวมากนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะผมแนะนำนะ ก็คือ ถ้าสับ 3-1 ไม่ได้เนี่ยเอาแค่ QQ ก็พอแล้วอ่ะเดี๋ยวดู QQ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นสับแบบ QQ เห็นไหม QQ ก็ไวแล้วจริงๆผมว่า QQ ไม่ก็ไวแล้ว แต่ถ้าเป็นไปได้เนาะสับ313 Q นี่คือโอ้โหแม่งแบบ ยิงเวอร์มากอ่ะนะครับ313 Q นึกภาพนี่ถ้าเป็น macro มันจะขนาดไหนวะเฮ้ย macro นี่มันจะรัวมากอะนะ นี่เนี่ย หลั่นแตก ใครมันปาควันตรงนี้ คุณปาผิดที่ คุณปาผิดที่แล้ว คุณไม่ควรมาปาอะไรตรงนี้เลยอ่ะ ศูนย์ ว่าคา98เอาสัก1,000 กว่านัดได้ป่ะเจมส์นะครับเอา1,000 กว่านัดได้ไหม บอกถึงทีมผู้พัฒนา นะ มันเป็นปืนที่แบบ มันกูสับแป๊บเดียวกระสุนหมดแล้วโอ้โหเรียบร้อยกูเกือบตายค่ะ เกือบตายเลยค่ะคุณตาลีดเกือบตายเลย เอาเน็ตไม่ดีเหรอ เน็ตเขาหรือเน็ตกูไม่ดีมาตอนนี้เริ่มคิดละ โอ้ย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  มันปั๊มแม่งหรอกยาจริง มันปั๊มแม่งหรอก สวยทำดี <laughs> เฮ้ย เนียนเลยนะเมื่อกี้โอ้ย สับคิวบ้างสับคิวบ้าง รัวไปก็ไม่ดี ยิงอยู่คนเดียวเลยนะพี่ <laughs> มันทำไมทักอย่างนั้นนะ <laughs> อย่าทักเดียวมันก็ไม่หรอกทีมเราก็ช่วย <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย ยิงอยู่คนเดียวเลยนะพี่ เย้ <laughs> เย้ ขอโทษครับมันไม่ไหวจริงๆครับ ไปครับเกมจะจบแล้วนะครับผมเอกไม่กี่ตัวนะครับ แหมทีมเรานี่อย่างเอา เฮ้ยยิงโดนไม่ใช่หรอ เอ้าแพ้เลย เอ้า แพ้เลย โอ้ เมื่อกี้เห็นทีมเรายิงขึ้นเท่าไหร่แล้ววะ98 คิวแล้วไม่ใช่หรอเห็นตอนแรกยังนำ ได้เล่นดิ <laughs> อะไรได้เล่นอะไรกามุย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะกับสไนคา98สุดรัวผมเนี่ยสไนกลเลยเรียกว่าแม่งได้ยิงนะมึงยิงอย่างก็โอ้โหยิงอย่างก็ปืนกลเลยนะครับผม คือมันไวอยู่แล้วนะคา98มันสับไวอยู่แล้วเนาะ ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมถ้าผมคิดไปเองนี่คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะ โอเคนะ โอเคใครดูมาถึงจนจบก็เม้นว่าอะไรดีเม้นว่า98แล้วกันเม้นเลข98แล้วกันเนาะเพราะคลิปนี้คือคา98เพราะฉะนั้นเม้นว่า98แล้วกันนะผมโอเคผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm